โถ เขายืนอยู่เฉยๆ ปกติมืดขนาดเนี้ย นกจะต้องกลับรังแล้วนะ โอ้ยนี่ยังยืนหาปลาอยู่ ยืนจ้องที่จะจับเหยื่อ ปิดเสียงก่อนนะ เออ มันแปลกมากอ่ะ เขายืนอยู่เฉยๆ มีเด็กฝรั่งคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างๆ ป้าเอม เขาก็ถามนกว่า นกเธอเป็นนกจริงหรือนกปลอม มีหนูด้วยนะคะ นั่น มีทั้งหนู หนู ดูดิ มันแปลกอ่ะ มืดค่ำมืดดึกดื่น 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะ นกยังยืนอยู่เฉยๆ
What is that?
ป้าเอ็มไม่เคยเห็นเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นเนี่ย
What is that? That floating thing in the water. Use your phone.
เด็กเขาบอกเห็นอะไรบางอย่างลอยอยู่บนนู้น มันคือขอนนะสิ นก และเดี๋ยวป้ายังไม่ได้ยินเสียงห่านแสนรู้ตัวนั้น เออ แปลกมากเนี่ย
How do you know?
หันหน้ามาแล้ว
Could be anything over here.
เด็กคนนี้กับแม่เขา เขาเห็นป้าเอ็มยืนถือโทรศัพท์อยู่ เขาก็เลยมาหยุดยืน
Yes, go swim. You listen. Did you hear what I said? I'm learning to swim.
เออ ยืนเฉย
You said this
วันนี้ป้าเอ็มไป
ocean. It smells like
ตรงนู้นนะคะ ตรงใกล้เข้าไปในตึก Empire State เลยแหละ แล้วเดินรอบตึกทั้งสี่ด้าน แต่ต้องห่างหน่อยนะ ไม่งั้นมันมองไม่เห็นยอด เพื่อที่จะดูหัวมังกร มองเท่าไหร่ก็ไม่เจอหัวมังกร เจอแต่คล้ายๆตัวจิ้งเหลนนู่นๆๆมันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ มันกำลังลอยมา มันคือขอนหรือมันคือเป็ด โอ้ย นกนี่ยังอยู่ที่ เย้
Dumb bird.
Hey, don't say that.
It tried to eat a baby. Baby.
That's his job.
No. Eat bugs and fish, not baby rats.
ตอนนี้รู้แล้ว ที่ยืนอยู่นี่จะรอจับหนู ป้าว่าเป็นเหยี่ยวแน่ๆค่ะ
Oh my God, that spider!
ตัวนี้เป็นเหยี่ยว
That spider is
เด็กคนนี้ไม่หยุดพูดสักที เห็นแมงมุมอยู่ที่ราวเหล็ก
Can you eat the spider?
อ๋อ ยืนรอจับหนู นี่แหละเหตุผลที่ป้าว่านี่คือเหยี่ยว เหยี่ยวจริงๆค่ะ
Gosh, that spider was freaking
เหยี่ยวจริงๆด้วย
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.